รายงานผลการดำเนินงานห้องสมุดประชาชนอำเภอทุ่งหัวช้าง ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวอรทัยถาอาสา ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรอำเภอทุ่งหัวช้าง พร้อมด้วยคณะครูและบรรณารักษ์ ให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียนชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม จากโรงเรียนบ้านดง ที่ได้เข้าศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอทุ่งหัวช้าง โดยได้จัดกิจกรรมการระบายสีหมวกอาชีพในฝันของหนู มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หกสิบสอง คน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน บรรณารักษ์และครูสสช จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้แก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่สูงในอำเภอทุ่งหัวช้าง ได้แก่ เกมเปิดป้ายทายคำ กิจกรรมตอบคำถามการคัดแยกขยะ กิจกรรมบิงโกภัยยาเสพติด ณ สสช บ้านหนองผำ และ สสช บ้านดอยวง ตำบลทุ่งหัวช้าง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน กิจกรรมหนูน้อยรักการอ่าน บรรณารักษ์และครูสสช จัดกิจกรรมหนูน้อยรักการอ่านให้กับเด็กก่อนวัยเรียน เพื่อกระตุ้นและเสริมสร้างนิสัยรักการอ่าน โดยได้จัดกิจกรรมเล่านิทานให้น้องฟัง กิจกรรมคำศัพท์น่ารู้ กิจกรรมกระโดดตามรูปทรง กิจกรรมการระบายสีหมวกอาชีพในฝันของหนู กิจกรรมการฉีด ตัดปะ ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสันชัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอยวง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองผำ ตำบลทุ่งหัวช้าง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน กิจกรรมชมรมคนลำพูนรักการอ่าน วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรณารักษ์และครู กศนตำบลทุ่งหัวช้าง จัดกิจกรรมชมรมคนลำพูนรักการอ่าน หัวข้อเรื่อง ภัยอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อสร้างการรับรู้ให้นักศึกษาตระหนักถึงอันตรายของสารพิษในบุหรี่ไฟฟ้า ณ สกรตำบลทุ่งหัวช้าง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน บรรณารักษ์ร่วมกับครู กศนตำบลตะเคียนปม จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเพื่อสร้างอาชีพ การทำที่คาดผมแฟนซี เพื่อเพิ่มช่องทางประกอบอาชีพ และหมุนเวียนสื่อณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านห้วยไร่ ตำบลตะเคียนปม บทความคลังความรู้ ที เค พี คณะครูและบรรณารักษ์ดำเนินการจัดทำระบบข้อมูลชุมชนมาพัฒนาเป็นคลังความรู้ประชาชน ที เค พี ณ ห้องประชุมสกรอำเภอทุ่งหัวช้าง จบการนำเสนอ สวัสดีค่ะ